ชาวตึกสามพากันตั้งข้อสงสัยว่าน้องก๊อตมีบางอย่างที่แปลกๆไป ซึ่งสอกเขาว่าน้องก๊อตกำลังจะเป็นเกย์เจหลิงกับหวันฟันธงไปแล้วว่าน้องก๊อตต้องเกิดอาการสาวแตกแน่ๆเลยจะหาทางพิสูจน์ด้านสวงก็หายไปจากตึกสามซะเฉยๆแต่สุดท้ายก็รู้ว่าหายไปเพราะว่าไป casting หนังต่างประเทศ แล้วชาวตึกสามก็ต้องตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ คนกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตาย แต่ว่าหาศพไม่เจอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมจากตึกสามเพดานสูงตอนนี้เลยครับ
พี่หญิงครับ ผมขอตัวไปนอนก่อนได้ไหมครับ
จะไปนอนทำไม เพิ่งจะ5 ทุ่มเองไว้นอนตอน6 โมงเช้าสิ
ฮะ6 โมงเช้า
นั่นแหละ
ก็ได้เวลางานพอดีสิครับ
อยู่กับพี่อีกแป๊บเดียวนะนะ นะนะนะ
ก็ได้ครับ
โอเค ถ้างั้นมีคนอยู่ด้วยแล้วเนี่ยผมกลับก่อนนะครับ
ได้ไง
พรุ่งนี้ผมต้องมาเข้าเวรต่อด้วยครับ
ไม่ได้นะยามเย็นจะทิ้งฉันไปเหรอ
ก็ได้นะสิครับก็ไม่ได้ทิ้งกันหรอกนะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องมาเข้าเวรต่อแล้วก็มีเพื่อนอยู่แล้วพี่ยามหญิงเนี่ยฮะ
อะไรกันนี่ยามเย็นทิ้งฉันไปไม่ได้นะแกต้องนึกดูฉันเป็นยามใช่ไหมแกก็เป็นยามเราต้องปฏิบัติหน้าที่
ครับ ใช่ครับ แต่เวรของผมเนี่ยมันหมดตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วนะครับ
แต่นี่มันเพิ่ง5 ทุ่มเองนะ
ไม่รู้ล่ะผมง่วงแล้วกลัวด้วย
กลัวอะไร
กลัวไม่ได้นอน
เอ้า
ไปแล้วครับ
ยามเย็น ยามเย็นอย่า คอยดูนะยามเย็นคอยดูนะถึงเวลามันนอนดึกบ้างอะนะอยู่เวรดึกบ้างอะนะฉันจะไม่อยู่เป็นเพื่อนมันเลยคอยดู
เฮ้ยพี่หญิงครับอย่าไปโกรธเขาเลยครับคนเรามันก็ต้องมีขีดจำกัดของแต่ละคนบ้างสิครับ อย่างผมเนี่ยก็เริ่มหมดความอดทนแล้วนะครับ
น้องหวีก็จะทิ้งพี่ไปอีกคนเหรอ
นะโอ้ยเปล่าครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ แต่มันก็อย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
น้องวี ความจริง พี่ไม่น่ากักตัวน้องวีไว้เลย น้องวีจะไปก่อนก็ได้
พี่หญิงครับ เราก็เป็นพี่น้องกันมานานแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
น้องวี น้องวีเดี๋ยวก่อนสิพี่พูดเล่นพี่ก็นึกว่าน้องวีจะแบบพี่กลัว กลัวผี โอ้ทำยังไงดีเดี๋ยวจุดธูปไหว้พระดีกว่าจุดธูปจุดธูปหาธูปมาหาธูป ไหว้พระมันต้องใช้3 ดอกที่มีอยู่ดอกเดียวเดี๋ยวก็กลายเป็นไหว้เรียกผีไม่ขีดอยู่ไหนไหว้ก็ไหว้ว่าดีกว่าไม่ได้ไหว้เลยไม่ขีดแล้วไม่ขีด ไม่ขีดก็ไม่มีโอ้ ขอบใจ
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับพี่หญิง ที่เพื่อนผมที่โดดตึกลงมาจะกลายเป็นผีมาหลอกพี่หญิงนะครับ
ผัวพี่ก็เป็นอย่างนี้เหรอคะ ตายแล้วนางยามหญิง สมน้ำหน้าถูกผีหลอกนี่โบราณเขาว่านะยะคนจะโดนผีหลอกเนี่ยมันต้องดวงซวย และแกก็คงจะซวยซวยซวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
แหมเจ๊หลิงก็ดูสภาพเอาสิคนดวงดีๆจะมีสภาพแบบนี้เหรอ
ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะเพื่อนหญิงเนี่ยเป็นเพื่อนของผม ถ้าเกิดตายขึ้นมานะครับเบนเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนผมอ่ะเขาต้องมาบอกผมแล้ว อันนี้เรื่องยังเงียบอยู่เลย ผมเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แต่ เดี๋ยวก่อนนะคะน้องก๊อตขาแล้วผู้หญิงคนนี้มาเกี่ยวข้องกับน้องก๊อตได้อย่างไรกันคะ
ก็อย่างที่ผมบอกไงครับ คือเขาเป็นเพื่อนของผมนะครับ เขาไม่แอบอยู่ที่บ้านของผม เพราะว่ามีปัญหากับแฟนของเขาก็คือเบนนะครับ
แหมนางนี่ตอเห็นเลยนะยะ นี่นางก๊อต ฉันบอกแล้วไงว่าจะสว่างทีก็ต้องเปิดให้สว่างเลยแม้จะเป็นกุข่าวมาปกปิดเรื่องผู้ยงผู้หญิงนางเจ๋าเด็ก
โทษเจ๊หลิง ผมว่าเจ๊หลิงไงกำลังเข้าใจอะไรผมผิดนะครับ
นี่แล้วถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยนะมีคนกระโดดตึกตายจริงๆนะแล้วทำไมสำนักข่าวของน้องวีหรือว่าสำนักข่าวไหนๆไม่เห็นลงข่าวเลย นอกจากว่าพวกเราเนี่ยจะโดนผีหลอกพร้อมๆกัน
สรุปเรื่องคือแกก็ซวยไงนางหวันซวยที่เห็นผีมากระโดดตึกให้ดูไง
นี่ น้องวีช่วยหน่อยเถอะนะว่าแล้วก็ไปสืบเรื่องนี้ทีเถอะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงน้องวีรู้ไหมว่าตอนนี้พวกพี่เนี่ยโอ้โหขนหัวลุกขนนี่ฟอกันหมดแล้วน้องวี
ได้ครับผมจะรีบหาข่าวให้เร็วที่สุดเลยครับ
ฝากตัวนะครับ ยังไงช่วยติดตามน้องหลิงกับผมตัวเป็นห่วงขนาดเลย
อ๋อได้ครับ
แหมนางก๊อตโอ้ยหัวเราะ ตกไปอยู่แล้วแหมสร้างเรื่องอย่าสร้างเรื่องทำไมนางเจ๋าเด็กนางเจ๋าจีนเอก
เงียบขนาดนี้เจ๊เหลง